เหตุการณ์ต่อไปครับชายวัย สี่สิบสอง ปีจู่ๆถูกคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วไล่ทำร้ายจนเสียหลักล้ม
ค่ะ
ไม่พอครับถูกเตะถูกต่อยจนสลบแล้วโหคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อผู้ก่อเหตุขี่รถทับซ้ำนะฮะตอนนี้ชายคนนี้อาการสาหัสครับ
มัน มันคืออะไรอะ
โอ้นี่ฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะขี่มอเตอร์ไซค์ทับซ้ำอีกฮะ โอ้โหเหตุการณ์นี้น่าตกใจมากครับเราจะเห็นตอนแรกเนี่ยผู้ก่อเหตุกับผู้เสียหายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสองคัน
ค่ะ
นะฮะแล้วปรากฏว่ามีคันหนึ่งถูกถีบเสียหลักจากนั้นอย่างที่เห็นนะฮะมีการทำร้ายร่างกายกันลงมาจากมอเตอร์ไซค์และชกต่อยกันคนเจ็บเนี่ยร่วงลงไปนอนกองกับพื้น
ค่ะ
เหมือนกับสลบไปแล้วแต่ผู้ก่อเหตุนี่ฮะ
โอ้โฮ
คือเตะเขาจนสลบอ่ะ
ค่ะ
ไม่พอฮะไปขับมอเตอร์ไซค์ของตัวเองมาแล้วทับเขาซ้ำฮะ
โหดเหี้ยมมาก
ตอนนี้เขาอาการสาหัสแล้วนะฮะ
ค่ะ
คำถามคือคุณจะมีปัญหาอะไรกันมาเนี่ยไม่ควรจะขนาดนี้หรือเปล่า เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านหนองขามจังหวัดอุดรธานีครับประมาณตีหนึ่งของสามมีนาคมญาติของคนเจ็บได้เอาคลิปนี้ไปแจ้งความแล้วโพสต์ลงโซเชียลเพื่อตามหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะฮะ ทีนี้คนเจ็บเนี่ยชื่อว่าคุณปานทองอายุ สี่สิบสอง ปีครับขณะนี้เนี่ยนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีขณะที่แม่ของคนเจ็บอายุ หกสิบสอง ปีหลังรู้ข่าวว่าลูกชายถูกทำร้ายร่างกายปรากฏนี่ฮะ อันนี้คุณแม่นะ แม่เนี่ยช็อกครับ พอรู้ว่าลูกถูกทำร้ายนั่งตกเก้าอี้หัวแตกอีก แม่ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปอีกคนหนึ่ง ตำรวจครับสภ.เมืองอุดรธานีลงพื้นที่หาหลักฐานไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดติดตามตัวคนร้ายขณะที่ชาวบ้านแถวนั้นก็บอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มาเที่ยวในงานบุญที่วัดหลังก่อเหตุขับรถหลบหนีไปไม่น่าจะเป็นคนแถวนี้ ล่าสุดครับจับตัวได้แล้วฮะ ชื่อว่าในหนึ่งอายุ สามสิบสาม ปีจับตัวได้พร้อมของกลางเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุ พร้อมกับคลิปในมือถือที่นายหนึ่งถ่ายเอาไว้ขณะที่ทำร้ายด่าทอคนเจ็บที่นอนแน่นิ่งไม่ได้สติเอ้าก็คือมีคลิปในมือถือตัวเองเห็นไหมนี่ คือเขาอัดคลิปเป็นหลักฐาน
ค่ะ
มัดตัวเองเลยอะเห็นไหมเท้าก็กระทืบไป
อา
มือก็ถ่ายคลิปไปและยังไปขี่มอเตอร์ไซค์ทับเขาอีกนะฮะ
ค่ะ
อ่ะลองไปดูบรรยากาศนี้หน่อยฮะ
เพราะคนเก่ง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  มันเบิร์ตามใช่นานาวัดเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้เนี่ย เกียดยังไม่รู้ กูไม่รู้มันเป็นแผล แต่มันเก่งใช่นาวัดบ้านกู
นี่เป็นไงฮะคือเย้ยใส่คนเจ็บที่เขานอนหมดสติไปแล้วอ่ะพ่อคนเก่งพ่อคนเก่งเป็นไงมึงเป็นใครนี่ จากการสอบสวนครับและหลักฐานที่มีในหนึ่งก็ต้องรับสารภาพนะฮะขณะนี้บอกว่าคนเจ็บเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อกวนมาเบิ้ลเครื่องใส่ในงานบุญที่วัดหลายรอบรบกวนชาวบ้านที่กำลังดูหมอลำเขาก็เลยโมโหก็เลยไปถามว่าเบิ้ลรถทำไมปรากฏคนเจ็บตอบกลับมาว่ากูเบิ้ลรถแล้วจะทำไม
เออ
จากนั้นคนเจ็บอันนี้เขาว่านะคนเจ็บเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งใส่เขาก่อนเขาก็เลยฟิวขาดก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ตามในคลิปครับ
ค่ะ
บอกว่ากูเบิ้ลแล้วจะทำไม
อืม
แล้วเขาก็ขับรถชนผม
อืม
ใช่ครับพี่ แล้วก็
อืม
ก็ผมก็ โมโห
ฟิวขาดเลยตอนนั้น
ฟิวขาดเลยครับพี่
อืม
แล้วผมไม่ได้ถีบไม่ได้ อะไรรถเขาทั้งนั้นนะพี่
อืม
ใช่
อืม
เขาล้มเองนะครับพี่
อืม
หลังจากที่ผมจอดรถแล้วก็ชกเขา หลังจากนั้นมาผมก็จำอะไรไม่ได้เลยพี่
อืม เห็นบอกตีเขาแล้วทำไมต้องขี่รถทับเขาอีกครับ
อันนี้จำไม่ได้ครับพี่จำความไม่ได้เลยพี่
มัน มันมันโกรธสุด
คือมันฟิวขาดแช่เลือดขึ้นหน้าแล้วพี่ตอนนั้นคือ ผมโมโหแล้วผมจำอะไรไม่ได้เลย
อืม
ไม่เป็นไร เพราะตัวเองอัดคลิปไว้ไปดูคลิป
นี่ไง เออตัวเองก็อัดคลิปไว้ไม่พอวงจรปิดก็มี
ใช่
จำอะไรไม่ได้จริงๆเหรอพี่ถามจริงพี่ไปกระทืบเขาขนาดนี้
เออ โอ้โฮ
แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ทับเขาอีกจนเขาสาหัสพี่จำไม่ได้จริงๆหรือหรือตั้งใจจะตอบว่าจำไม่ได้อันนี้
ค่ะ
ให้ทุกคนตัดสินเอาแล้วกัน
คือ อ่า ในทางสอบสวนเนี่ย ผู้ต้องหาก็มีสิทธิ์จะให้การยังไงก็ได้อยู่แล้วถูกไหมคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่อ่ะยังไงท่านมีหลักฐานเนี่ย
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยมันว่ากันไปตามพยานหลักฐานแหละ
เนี่ย เออ
ก็เนี่ย ซึ่งหลักฐานก็อยู่ที่หน้าจอที่เราดูอยู่ด้วยกันนะ
มันชัดมากนะฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วในหนึ่งนะฮะตอนนี้เหมือนกับได้สติแล้ว
เออ
เขาบอกว่าอยากจะขอโทษคนเจ็บและญาติในสิ่งที่เขาทำลงไปอย่างไม่รู้ตัว
ค่ะ
ก็ยังยืนยันว่าที่ทำไปนี่ไม่รู้ตัวนะฮะแต่ทางคดีครับตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าผู้บาดเจ็บเสียชีวิตก็จะแจ้งข้อหาหนักครับทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายเพราะว่าตอนนี้เขาเป็นตายเท่ากันน่ะ
ค่ะ
สาหัสมากๆนะฮะคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีแล้วคนเจ็บตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวเลย
ค่ะ
แล้วไม่พอแม่เขาอะ
ค่ะ
รู้ว่าลูกสาหัสอะเป็นลมหัวฟาดพื้น
โถ
คุณแม่ก็บาดเจ็บ
ค่ะเนี่
อยู่โรงพยาบาลไปอีกคน
ย ๆๆ ๆ นี่ตอนที่ล้มลงไป
กลายเป็นว่าตอนนี้อยู่โรงพยาบาลทั้งคู่เป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้เนี่ยฮะ
ค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยโอ้
เออ
ให้กำลังใจครอบครัวคนเจ็บก่อน อันดับแรกตอนนี้เลยเนี่ย
ครับ
ขอให้ผู้บาดเจ็บเนี่ยปลอดภัย เราให้กำลังใจคุณแม่ด้วยนะคะเอาใจเย็นๆนะ
อืม ครับ
อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ
อืม
มันผิดกฎหมาย แล้วก็ต้องสุดท้ายพอถูกจับต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะ
ครับ